คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่สอง หมู่บ้านแปดหลุมศพ บทที่หก part หนึ่ง ฮารุโยะสะเทือนใจ สมัยก่อนโน้น ผมเคยอ่านนิยายสืบสวนที่ใช้ถ้ำหินปูนเป็นฉาก กลยุทธ์หรือพล็อตนิยายนั้นไม่ต้องพูดถึง ผมสนใจเรื่องแนวคิดการฆาตกรรมในถ้ำหินปูนมาก อีกทั้งการสร้างทัศนียภาพแสนโรแมนติกของถ้ำหินปูน ยังมีเสน่ห์ดึงดูดผมในเวลานั้นอีกด้วย ผมนึกฝันไปว่าถ้ามีสถานที่สวยสดงดงามเช่นนั้น แล้วตัวผมเองก็อยากลองไปดูสักครั้ง ตอนนี้หนังสือเล่มนั้นไม่ได้อยู่กับผม จึงไม่อาจบอกได้ชัดเจน แต่ทางรองแต่ถ้าลองนึกค้นไปในก้นบึ้งความทรงจำอันเรือนรางแล้ว ผมยังพอนึกถึงข้อความในนั้นได้ดังนี้ว่า จากปากถ้ำไปสักระยะ เพดานหินปูนย้อยต่ำลงมา จึงต้องคอยก้มหัวเดิน แต่ยิ่งเดินเข้าไป เพดานถ้ำก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ กำแพงซึ่งเป็นผลึกหินใส่สองประกายระยิบระยับอย่างสวยงาม ท่ามกลางความมืด ราวกับมีเพชรพลอย นับร้อย นับพันฝังอยู่ และผมยังจำได้ว่า มีการบรรยายถึงโถงใหญ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภายในถ้ำหินปูนอีกด้วยว่า เพดานสูงตั้งร้อยฟุตเห็นจะได้ มีหินปูนสวยงามงอกย้อยลงมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พัน เต็มไปหมดราวกับเสาน้ำแข็ง ยิ่งกว่านั้นตรงกลางเพดานโถงใหญ่ยังมีช่อโคมระย้าธรรมชาติขนาดใหญ่ สีไข่มุก ห้อยระยิบระยับ กำแพงโดยรอบเป็นรูปแกะสลักหรือลายเถาวัลย์ธรรมชาติ ถักทอเป็นลายขวาง สีสันละลานตา เป็นทัศนียภาพราวกับนำเอาพระราชวังสมัยโบราณมาประดับให้งามวิจิตรหรูตระการตาขึ้นอีกหลายเท่า แต่ตอนนี้ถ้ำซึ่งพวกเรากำลังสำรวจอยู่กำลังบอกว่าความจริงกับนิยายนั้นห่างไกลกันเหลือเกิน ผมกับโนริโกะเดินตามพี่เข้าไปในอุโมงค์ซึ่งมีลักษณะบ่งบอกว่าเป็นถ้ำหินปูนแน่นอน หินปูนราวกับเสาน้ำแข็ง ย้อยระย้าลงมาจากเพดานต่ำ รูปแกะสลักหรือลายเถาวัลย์เกิดตามธรรมชาติ ถักทอเป็นสีทึบๆ อยู่ทั่วตามกำแพงโดยรอบ มันดูเป็นของแปลกตาอย่างหนึ่งจริงๆ แต่มันยังไม่สวย ไม่โรแมนติกเท่าในหนังสือเขียนไว้ ทั้งบนพื้น กำแพงรอบๆ และเพดานล้วนชื้นไปหมด บางครั้งมีหยดน้ำตกลงมาที่ปกเสื้อด้านหลัง ทำเอาพวกเราสะดุ้งโหยงไปตามๆกัน อากาศเปียกชื้น ดูหนัก มืด เหม็นอับอย่างไม่อาจพูดได้ว่า เป็นสัมผัสอันแสนสบาย ไม่เห็นมีหินใสส่องแสงระยิบระยับ อย่างสวยงาม ราวกับฝังด้วยเพชรพลอย นับร้อยนับพัน นั้นรอบตัวพวกเราเลย พวกเราต่างกังวลใจตลอดการเดินในอุโมงค์ไร้ทางออก อันน่ากลัวนั้น เราใช้มือคลำ เท้าลาก เดินไปราวกับคนตาบอด ใช้ไฟโคมส่องทาง ซึ่งเห็นเพียงรางๆ ในระยะ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้น นอกกรอบแสงมีเพียงความมืดอันหนักอึ้ง โอบล้อมไปทั่วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ความกังวลกระวนกระวายใจ ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความอึดอัด จนบางทีเราก็คิดอยากย้อนกลับไปเหลือเกิน ในเวลาเช่นนี้ พวกผู้หญิงกลับกล้ามากกว่าผู้ชาย ขณะที่ผมรู้สึกกล้ากล้ากลัวๆ พี่ฮารุโยะกับโนริโกะกลับไม่แสดงทีท่าหวาดหวั่นเลย ต่างนิ่งเงียบเดินเข้าไปในอุโมงค์มืด พี่ฮารุโยะเดินนำอยู่สองสามก้าว โนริโกะพยายามเดินอยู่กับผม ไม่มีใครเอ่ยอะไรออกมาสักคำ ดูเหมือนอุโมงค์นี้มีทางแยกย่อยไปอีกนับไม่ถ้วน บางครั้งพวกเราเดินไปเจอทางแยกสองแพร่ง ทุกครั้งพี่ฮารุโยะจะหยุดยืนดูแผนที่ด้วยแสงโคมไฟ และสุดท้ายก็เดินจ้ำนำออกไปโดยไม่ปรึกษาพวกเราเลยสักคำ อย่างที่เคยบอกมาตลอดหลายครั้งแล้วว่า ตั้งแต่ผมมาหมู่บ้านนี้ ความรักเมตตาจากพี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่รอเลี้ยงชีวิตผม พี่ไม่เคยแสดงทีท่าไม่พึงพอใจ ใดๆเลย พี่มักเงียบ เรียบร้อย อบอุ่น ทำให้ผมสบายใจ แต่คืนนี้พี่เป็นอะไรไปก็ไม่รู้ จู่ๆ เปลี่ยนท่าทีเป็นดื้อดึง ผมทำอะไรผิดหรือ ท่าทางหรือกิริยาของผมทำให้พี่ไม่พอใจหรือ พวกเราเดินไปเจอทางสองแพร่งอีก หลังจากเจอมาหลายครั้ง พี่ดูแผนที่ด้วยแสงโคมไฟเช่นเคย สุดท้ายก็เดินจ้ำเข้าไปในอุโมงค์มืด โดยไม่หันมาทางพวกเราเลย ในที่สุดผมทนไม่ไหวจึงเดินไล่ตามหลังพี่ จับไหล่พลิกกลับมา พี่ครับ รอเดี๋ยวสิ พี่โมโหอะไรหรือครับ ทำไมไม่พูดไม่จากับผมเลย ใบหน้าพี่ปั้นปึง ซีดขาวเป็นขี้ผึ้งรอยเด่นในแสงโคม เหงื่อเย็นเปียกชุ่มที่หน้าผาก พลีคางอ้ำอึ้งราวจะขาดใจ พี่ พี่ ไม่ได้โมโหอะไรนี่ ไม่จริง พี่โมโห พี่โกรธผมอยู่ พี่ให้อภัยผมเถอะ ถ้าผมทำอะไรผิด ผมขอโทษ บอกมาเถอะว่าผมทำอะไรผิด ผมจะตามตามที่พี่บอกแน่ๆ แต่พี่ต้องหายโกรธนะครับ ผม ผม ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถ้าพี่เย็นชากับผม พี่เงียบ จ้องหน้าผม แล้วจู่ๆ ใบหน้านั้นก็บูดเบี้ยว เหมือนเด็กกำลังจะร้องไห้ พลางว่า ทัศยะ ทันใดนั้น พี่เข้ามาซุกอกผม ส่งเสียงร้องไห้ พี่ครับ โอ้ เป็นอะไรไปครับ ผมตกตะลึง โนริโกะก็มีท่าทางตกใจ ผมอึ้ง ตาเบิกโพรง พี่ส่งเสียงร้องไห้สะอื้น ดังรั่นพลางเกาะหน้าอกผมแน่น ทัศยะ ยกโทษให้พี่ด้วย ยกโทษด้วย ที่พี่เย็นชากับเธอ พี่เป็นฝ่ายผิดเอง เธอไม่ผิดหรอก พี่ผิดทั้งหมดนั่นแหละ พี่ขอโทษ ยกโทษให้พี่ด้วยนะ พี่ถูหน้าลงกับอกผมครั้งแล้วครั้งเล่า จากนั้นซุกลงไปแล้วยังคงร้องไห้ลั่นต่ออีก ผมรู้สึกถึงน้ำตาที่ซึมผ่าน ชุดนอนแผดเผาไปถึงหน้าอก ผมอึ้งยืนนิ่ง ไม่รู้จะตีความอารมณ์สะเทือนใจกระทันหันแบบนี้ของพี่ว่าอย่างไรดี ผมจึงไม่รู้จะพูดอะไร แม้อยากปลอบพี่ก็ตาม ผมได้แต่รอให้อารมณ์สะเทือนใจอันร้อนแรงของพี่ผ่อนคลายลงก่อน โนริโกะเองก็ดูจะทำตัวไม่ถูก แต่ก็ไม่ได้พูดปลอบเช่นกัน เธอเพียงแต่แสดงสีหน้าห่วงใย เฝ้ามองอาการพี่ เวลาผ่านไปนานพอสมควร จนในที่สุด ผมเห็นว่าอาการร้องไห้ของพี่สงบลง ผมจึงลูบไล้เธออย่างเงียบๆ พี่ครับ พี่ พี่คงเหนื่อยมาก มันก็เลยทำให้อารมณ์พุ่งพล่าน ทั้งที่ไม่มีเรื่อง เรากลับกันเถอะ กลับไปพักให้สบายก่อน ขอโทษนะ พี่แยกจากอกผมในที่สุด เช็ดน้ำตาพลางมองหน้าผมด้วยสายตาฉายแววเขินอายมาก คืนนี้พี่คงผิดปกติ ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลยสักนิด แต่กลับโมโห อยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมา น้องโนริโกะ เธอคงตกใจสินะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่เป็นห่วงมากกว่า ว่าพี่ไม่สบายหรือเปล่า ต้องใช่แน่ พี่คงเหนื่อยเกินไป ขณะต้องนอนพักมาตลอดหลายวันนี้แล้วนะครับ อยู่ในที่อย่างนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพ พี่ครับ เรากลับกันเถอะ ขอบใจ แต่พี่ไม่นึกจะกลับไปทั้งอย่างนี้หรอก ต้องอยู่จนกว่าจะรู้ความปลอดภัยของคุณย่าโคอุเมะก่อน จริงสิ เรื่องนั้นยังค้างอยู่ จะให้กลับไปโดยทิ้งหญิงชรา ราวนกกระจอกน้อยผู้น่าสงสารไปได้อย่างไร แต่ครั้นจะให้พี่กลับจากตรงนี้ไปตามลำพัง ก็ไม่ได้อีก พี่ครับ นั่งพักแถวนี้เถอะ พี่อาจค่อยยังชั่วขึ้น นั่นสิ งั้นนั่งพักก่อนแล้วกัน พี่ไม่คัดค้านผมแล้ว น้องโนริ แถวนี้มีตรงไหนพอนั่งได้บ้างไหม อืม น้องจะลองหาดูค่ะ โนริโกะส่องโคมไฟมองหา พี่ชาย ที่นี่ค่ะ ที่นี่ดินไม่เปียกด้วย พี่ฮารุโยะคะ มาทางนี้เถอะ โนริโกะพบส่วนเว้าของกำแพงที่ถูกทำขึ้นเหมือนขุดไว้ พื้นเป็นกลุ่มหินปูนที่พูนสูงเหมือนแท่น ใช้ปั้นหม้อดินเผา ซึ่งสูงพอดีนั่งได้ พวกเรานั่งเรียงกันตรงนั้น พี่ฮารุโยะมีท่าทางเหนื่อยล้า สีหน้ายิ่งแย่ลง แม้แต่ลมหายใจยังทำท่าจะขาดหายไป พี่ครับ ไม่เป็นไรแน่นะ ไม่ต้องฝืนขนาดนั้นก็ได้ ไม่เป็นไร พักประเดี๋ยวก็ดีขึ้น พี่นวดหน้าผาก พางมองทิวทัศน์รอบๆ ซึ่งสาดส่องด้วยแสงจากโคมไฟ ตรงนี้ต้องเป็น จมูกเทนงู แน่นอน เอ๊ะ ทำไมหรือครับ ก็ดูตรงโน้นสิ มีหินโผล่ออกมาเหมือนจมูกเทนงูเลย พี่ยกโคมไฟขึ้น ส่อง ชี้ไปตรงกำแพงอีกด้าน ผมเพิ่งรู้ว่า อุโมงค์ซึ่งเมื่อเดินมาถึงตรงนี้แล้ว กว้างออกทันที มีแท่นหินขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากส่วนเว้าอีกด้านของกำแพง ดูราวกับจมูกของเทนงู และสลักหินปูนตรงส่วนเว้าของกำแพง ยังมีรอยแตกคล้ายหน้าเทนงูพอดี จริงสิ ว่าไปแล้ว กำแพงตรงนั้นมีรูปร่างเหมือนใบหน้าเทนงูเปียบเลย ใช่ งานที่นี่ต้องเป็นจมูกเทนงูแน่ ดูสิ แผนที่นี้เขียนแบบนี้ด้วยนะ พี่กางแผนที่ออกดู ในแผนที่อุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งเขียนด้วยพู่กันมีชื่อสถานที่สามชื่อดังนี้ เก้าอี้ของลิง จมูกเทนงู แยกเสียงสะท้อน และมีบทกลอนสามท่อนเขียนไว้ในนั้นเช่นเดียวกับในแผนที่ของผม ใบป่านเกลื่อนถนน ยาวราวสี่กิโลเมตร ในหุบเขาคือเก้าอี้ของลิง จมูกเทนงูสูงชี้ฟ้า หากได้พักจงเงี่ยหูฟังแยกเสียงสะท้อน ถนนแยกพระมานหกสายจงใส่ใจแยกเสียงสะท้อน รู้แล้ว เก้าอี้ของลิงก็คือเครื่องหมายอันแรกของอุโมงค์ใต้ดินนี้สินะ ต้องใช่แน่ และจมูกเทนงูเป็นสถานที่แห่งที่สอง ฉะนั้นแยกเสียงสะท้อนคงต้องอยู่แถวนี้แน่ แต่ในแผนที่บอกว่าจงเงี่ยหูฟังแยกเสียงสะท้อนนะ หมายความว่ายังไงหรือ โนริโกะถามขึ้น เอ ไม่รู้สิ เขียนไว้ว่าจมูกเทนงูสูงชี้ฟ้า หากได้นั่งพัก จงเงี่ยหูฟังแยกเสียงสะท้อน แสดงว่าถ้าลองฟังตรงนี้อาจได้ยินเสียงก็ได้นะ ขณะผมกำลังพูดประโยคนี้อยู่ พี่ฮารุโยะก็ยกมือขึ้น พี่เตือนพวกเรา เดี๋ยว นั่น อะไรน่ะ เสียงอะไร พวกเรา ผมกับโนริโกะสะดุ้งกลั้นหายใจ เมื่อเห็นสีหน้าพี่ ได้ยินอะไรหรือ อืม เหมือนได้ยินเสียงแปลกๆ อะ พี่ลนลานปิดปาก ชั่วขณะนั้น ผมก็ได้ยินชัด วีด เสียงร้องสูงเสียงหนึ่ง ดังมาจากในอุโมงค์ลึก เสียงร้องนั้นเว้นช่วงจังหวะ แล้วแผดเสียงสั่นซ้ำอีกหลายครั้งดังมาทางนี้ จากนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าลุกลี้ลุกลน รีบเร่งวิ่งดังต่อมาจากด้านในอุโมงค์ เสียงฝีเท้าระรัวสะท้อนก้อง ราวกับมีทหารหลายร้อยหลายพันบุกจู่โจมเข้ามา อุ๊ย มีคนมา พี่ครับ น้องโนริ ดับไฟ พวกเราเป่าไฟในโคมไฟดับพร้อมกัน หมอบหลบในอุโมงค์มืด เสียงฝีเท้าระรัวหยุดลงทันที แต่ก็พอรู้ว่ามีคนจากในอุโมงค์ค่อยๆเข้าใกล้มาทางนี้ เพราะบางครั้งได้ยินเสียงฝีเท้าคล้ายสะดุดดังซ้ำอยู่หลายครั้ง โอ้ เข้าใจแล้ว รู้แล้ว เสียงร้องเมื่อคู่กับเสียงฝีเท้านั้นไม่ได้เกิดมาจากคนจำนวนมาก แยกเสียงสะท้อน ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ข้างในนี้คงมีอุโมงค์ใต้ดินทอดตัวอย่างสลับซับซ้อน ก่อให้เกิดเสียงสะท้อนดังกังวานขึ้น เมื่อมีเสียงเกิดขึ้นตรงนั้นครั้งหนึ่งแล้ว จะสะท้อนไปตรงกำแพงฟากโน้น และที่หินด้านนี้ ขยายดังขึ้นไปอีกหลายสิบเท่า จนได้ยินไปถึงที่ไกลๆ ดังนั้น คนที่ใกล้เข้ามาไม่ได้มากมายถึงขนาดนั้น อาจจะคนเดียวด้วยซ้ำ พอถ้ามากกว่าสองคนขึ้นไป ก็น่าจะต้องได้ยินเสียงพูดกันบ้าง ตุบ มีคนสะดุดล้มอีก แล้วยังคงสะดุดอยู่เรื่อยๆ ตุบ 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 เสียงเดียวกันนี้ ดังอย่างรางเรือนท่ามกลางอากาศชื้น ก่อนจะค่อยๆ เว้นระยะห่างกันมากขึ้น เสียงสะท้อนสินะ ในที่สุดโนริโกะก็เข้าใจเหตุการณ์ อืม เสียงสะท้อน ชิเงียบสิ เข้ามาใกล้ทางนี้มากแล้ว ดูท่าเสียงฝีเท้านั้นผ่านแยกเสียงสะท้อนออกมาแล้ว เสียงสะท้อนรางๆหายไปแล้ว แต่กลับค่อยๆ ได้ยินเสียงย่อง เท้ากระชั้นชิดเข้ามาใกล้ พวกเรากั้นหายใจรอ ในที่สุดมีแสงไฟรูปวงกลมสั่นไหวโครงเคงออกมา จากมุมหินอีกด้าน อีกฝ่ายคงถือไฟฉาย พวกเราเอาหลังแนบกับส่วนเว้าของกำแพงอย่างลืมตัว ลำแสงจากไฟฉาย ค่อยๆโคลงเคงมาทางนี้อีก ยี่สิบเก้า สิบห้าเก้า สิบเก้า ห้าเก้า โอ้ ในที่สุดชายผู้นั้นก็มาถึงข้างหน้าพวกเรา โชคดีที่ที่พวกเราอยู่เป็นรอยเว้าของกำแพง อีกฝ่ายจึงไม่รู้ตัว ตอนเขาเดินผ่านหน้าไป พวกเราเห็นร่างของเขาชัดเจน เขาสวมชุดสีเทา พระเอเซนแห่งวัดมาโร